ความคูลมันอยู่ที่ความ smooth ช้าง Cold Brew Cool Club Present. Make it, make it, make it smooth. Make it, make it, make it cool. Make it feeling, make it good. So baby, every day I'm feeling cool. ทำทุกวันให้ feeling good. Make a passion being true. Yes, maybe. Make it cool, make it good กันไหม Make fun and make friend, alright. ทำทุกวันให้กลายเป็น paradise. Make it smooth, live wide, yeah. Make it do it ให้เราได้คิดให้เธอวิเศษให้ทีของเราให้มันพิเศษ ให้ความรู้สึกที่ใจต้องการให้ทุกๆอย่างให้เป็นเรื่องราวที่แสนวิเศษ ให้เราได้ชิมได้ชมได้รื่นได้รมได้ลิ้มได้ลองอะไรที่ต้อง
เดี๋ยวจะเอาเปิดใหญ่ๆหรือเปิดชิว
ขอแบบว่าผสมกันได้ไหม
ใหญ่ๆแต่ว่าชิวๆ
มึงมาเปิดเองไหม
ไอ้เหี้ยนี่ดาราเขาเล่นได้หมด
บอกกูหน้าที่กูอยู่แล้ว
เห็นเรากลับมา reunion กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ใหญ่และชิลด้วย
เพราะว่าด้านหลังมี Airstream นะครับ แล้วก็มีทุ่งมอลต์ด้านหลังวันนี้กลับมาแน่นอนก็คือ CAMPปลิ้น Special EP กลับมาเปิดโลกความชิลให้คูลกับ Chang Cold Brew Cool Club ครับ และแขกรับเชิญวันนี้ครับ พิชพลอยเป๊ และนี่บอกก่อนเลยวันนี้ธีมของเรานี่คือถูกใจคุณพลอยหอวังแน่นอน
มันกลับ
Y2K
ใช่
พี่เชื่อป่ะมันกลับมารอบสองแล้วอะก็คือพออยู่สองยุคแล้วเนี่ย
อุ้ยมือเอ้ยเมื่อกี้มือ
Y2K
เฮ้ยไอเนี่ยใช่เลย
สมัยก่อนเราทำอย่างนี้เหรอ
ไม่เคยมีท่านี้เกิดขึ้น
เมื่อก่อนทำไงถ่ายปกทำไง
เฮ้ย มีอะไรใน
อมอะไรอะอมอะไรอะ
อมบวย
แล้วกลัวไม่เห็นด้วยต้องมีชี้บวย
ไม่แล้วมันต้องท่ามันต้องแบบอย่างเงี้ย
เออขามันต้องยืด
ขามันต้องยืดยืดไปแล้วถ่ายแบบช้อนขึ้นมา
โอ้ยนี่มัน Project S
แล้วก็ fish eye
แต่ว่า Y2K จริง ๆ แล้วมันถ้ามันถูกยุคอ่ะมันคือ 90 ไปปลายถูกป่ะ
ปี 2000 ดิ
มันต้องก่อน 2000 เพราะว่า Y2K มันคือปรากฏการณ์ของตอน 2000 ที่คอมพิวเตอร์ตอนนั้นมันบอกว่ามันจะ reset อะไรแบบมั่วซั่วเลย
นอสตราดามุส
ไอปี 2000 อ่ะเป็นจังหวะที่กูไปยืนต่อกดตังค์กันอยู่เลย เพราะว่าเขาบอกว่า
มันต้องต่อกดตังค์เลย
เอ้าก็มันเป็นช่วงเวลาที่บอกว่า
Y2K เดี๋ยวมันจะ reset เงินเรา
มึงก็เลยจะถอนออกมาให้หมด
ไอ้เหี้ยคนต่อกดตังค์เป็นร้อยคน
แล้วตังค์ตอนนั้นในบัญชีมีอะไร
สัก400สัก400
คือถ้าจะให้นิยามความแบบ cool ของแก๊งนี้เลยคือ ช้าง Cold Brew Cool Club ต้องให้ 3 คนนี้ activity พวกเรามันชิลบรรยากาศที่รวมตัวนี้คือเหมือนแบบย้อนวันๆอ่ะ
เฮ้ย นี่มันคือการรวมตัวของพวกเราในรอบหลายปีเลย บรรยากาศชิวๆแบบเนี้ยที่คุณทำกันอยู่ตรงเนี้ย
เออ
กินถึงทำไมอะเที่ยวชิวด้วยกัน
แต่ก่อนจะไปเอาชนก่อนครับ
ชนอีกแล้ว
ชิลทุกคนชิลและนี่ครับกับแก้วช้าง Cold Brew Cool Club X กับ Stanley นะครับผมแก้วเดียวชิลได้ทั้งคืนนะครับผมใครที่อยากได้รอติดตาม
ผมมีสีนี้เลยที่บ้านแบบนี้เลย
อ่ะงั้นก็ไม่ต้องได้
แต่ว่ามันขาดอย่างเดียวผมขาดตรงนี้ Chang Cold Brew Cool Club
เอาเถอะ
มันขาดตรงนี้ที่ผมอยากได้กลับบ้าน
อยากได้รอท้ายคลิป
มึงนี่มันสอพอตั้งแต่ เด็กก็ยังเหมือนเดิม
ไม่น่าเชื่อมึงจับได้เหรอ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปถึงคิวพี่ป๊อปแล้ว
รอบที่แล้วนะครับใบเฟยก็ได้ไปมีโอกาสมาเปิดโลกความชิลนะครับที่แคมป์ของเราไปเหมือนกัน
ครับผม
และคราวนี้เราได้มีโอกาสที่เรียนเชิญ MasterChef ของพวกเรา มายกระดับเมนูแคมป์ให้มันสุดๆไปเลยเว้ย
คือต้องเล่าก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยพอเราผ่านยุคที่เราทำงานด้วยกันใช่ไหมแต่ละคนไปเติบโตเส้นทางตัวเองไอ้เป๊กก็ไปทำอสังหาทำรายการบ้านใช่ไหม
ดีไซน์ไป
พลอยก็ไปทำมีแฟชั่นมีหอวังซิสกูก็ทำโคตรคูลทำอะไรนี่ไอพิษก็ไปสายอาหารแล้วก็ล่าสุดไปประกวด MasterChef นะ
ไอ้ที่แต่คนชื่นชมเมนูอาหารเยอะมาก
มันซ้อมเยอะมากนะเว้ย
อาหารนะมันเวอร์แบบเอาจริงป่ะอร่อยหรือไม่อร่อยไม่เป็นไรคือมันยอมเสียหน้าไม่ได้
ไอ้พลอยมันรู้เลยนะเริ่มแข่งบอกอีนี่มึงไม่ยอมเสียหน้า
ทำไมมึงรู้เรื่องไอ้พิษเยอะจัง
ไม่
หัวเก่าหัวเก่า
ไม่คิดว่ามึงจะไปแล้ว
และคุณผู้ชมครับเปิดโลกความชิลกับผัวเก่าพลอยหอวังวันนี้ครับ
ไม่แล้วภาพวันแรกที่กูจำได้เลยไอ้พิษอ่ะคือสนิทกับไอ้พิษก่อนใช่ป่ะแล้ววันที่ไปชิลที่คอนโดกูขึ้นไปที่คอนโดเสร็จปุ๊บ
นะพูดดีๆนะ
อยู่ดีปุ๊บเปิดมา
แปลก
ไอ้พลอยมา
อุ้ย
ก็พามารู้จักหลังจากนั้นก็อ่ะพลอยพิษอ๋อสนิทกันเราก็สนิทกับเพื่อนโอ๊ตอีกคนดึงมาจอยกันไหม
ไม่ไอ้เป๊กนี่มันเป็นคนทำให้ทุกคนรู้จักกันนะ
ใช่
จริงจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
แล้วตอนนั้นไอ้โอ๊ตพาใครไป
แปลก
กูมาคนเดียว
ไม่รู้กูไม่รู้กูพูดได้ขนาดไหน
กูจำไม่แล้วกูจำได้แล้วกูเจอมึงสองคนครั้งแรกคือร้านอาหารญี่ปุ่น
เปลี่ยนเรื่อง
ทองหล่อ
มึงอยากรู้เปล่าอันนี้คุยกันสองกล้องมันพาใครไป
สมัยก่อนลองรู้ไง
ลองรู้เลย
และไอ้พี่ไอ้พลอยชอบไอ้โอ๊ตมากคือแบบเฮ้ยพี่โอ๊ตเป็นคนตลกมากเลยอะ
มึงอะไปหากูหน่อยกูมีเหล้าให้ขวดนึง
อันเนี้ย
แรงไหน
อันเนี้ยเนื้อรายการ
พามาแรงไหน
อันนั้นเฮียอะไรกัน แล้วไอ้เนี่ยสองคนนี้รู้จริงไหมว่า รู้เยอะด้วย เมื่อกี้ไอ้เฮียเป๊กไก่พลอยพูดนะแต่หูกูไม่ได้ฟังเลย ตากูอยู่อย่างเงี้ย
ตอนนั้นมึงก็ทุ่มทั้งชีวิตเหมือนกันจำได้เลยว่ามาปุ๊บถึงตี 5เป๊กโอ๊ตเป๊กโอ๊ตและอีกวันหนึ่งกูไปทำพิธีกรไอ้มันใหญ่มากแล้วแบบไปสายเพราะเป๊กโอ๊ตถึง7 โมงเช้ามึงไม่ยอมให้กูไป
ให้กูเล่าไหมกูร้องเพลงอยู่กับพี่นิวมึงถือกระเป๋าตามเมียดอกดอกดอกถือกระเป๋าตามเมียดอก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 จ้าจ้าที่รักจ้าจ้า
เดี๋ยวพี่ป๊อปเข้าร่วมเล่นด้วยพี่ป๊อปก็เคยเจอก่อนนั้นนี่พี่ป๊อปจะเล่นกูแล้วเนี่ย
โอ้แต่ว่ากูอยู่ใน moment แรกของเขาเลยนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไปสร้างห้องน้ำให้กับเด็กบนดอย
เฮ้ย
วันแรกเลยแล้วกูขึ้นไปสร้างห้องน้ำบนดอยกูก็ไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหายนั่งไอ้เหี้ยน้ำไม่มีแดกทำไมนิวจิ๋วแม่งได้แดกน้ำดีๆตลอดเลยวะ
แล้วใครเอามาให้
ตัวพิธีกรเนี่ยแล้วกลางคืนกำลังจะร้องเพลงไอ้นี่ก็เดินมาไอ้เป๊กน้องนิวแม่งน่ารักนะในใจกูมึงพูดผิดคนแล้วกูในลำโพงกูในลำโพง
<laughs>
จนวันนั้นทำให้คบนิวถึงวันนี้
นี่
แต่ว่าสุดท้ายคนที่ทำให้แต่งงานก็คือวันที่อยู่หน้าบ้านบาร์ไอพิษกับไอโอ๊ตแล้วคุยกันว่าไม่รู้ไอพิษบิ้วมั้งพี่ถ้าพี่ชอบแสงเหนือพี่ไปขอแต่งงานที่แสงเหนือดิ
นี่
จนทำให้เริ่มเกิดความคิดว่าจะขอแต่งงานวันนั้น
นี่
สุดท้ายแม่งขอแสงเหนือไม่ทันก็เลยไปขอที่คอนเสิร์ตเขา
ไม่แต่ว่าในมุมพวกกูวันนั้นอะกูคิดว่ามึงจะแต่งงานช้าสุดเลยนะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
มันใช้ชีวิตมันยังแบบปาร์ตี้
พูดให้หมดพูดให้หมดมันยังไงมันยังไงพูดให้หมดมันยังไง
ไม่ ไม่แต่วันมึงต้อง
มันยังไง
กูปูเรื่องดีแล้วไงวันนี้คือ
เอาจริงคนแรกที่คิดว่าน่าจะแต่งคือพี่โอ๊ตด้วยซ้ำ
โอ้ ไม่นะตอนนั้น
กูบอกเลยวันนี้นะครับเบอะหวะกลับบ้านกันแน่นอน
ตอนที่ไปแสงเหนือมีคู่มึงคนเดียวที่มึงไม่ได้ไปจำได้ป่ะ
ใช่แล้วมึงจำได้ป่ะเราคุยมาเนี่ย20 นาทีแล้วยังไม่ได้เข้าเมนูเลย
ยังไม่ได้เข้าเมนูเลย
ต้องเข้าแล้ว
เมนูวันนี้คืออะไร
และเมนูนี้ครับคือ shredded pork ball นะครับคล้ายๆกับ shrimp ball ที่เคยทำสมัยก่อนเคยทำเป็นกุ้งเหมือนทอดมันกุ้งแต่ปั้นเป็นก้อนฮะ
ตอนนั้นคุณพิษเขาทำ chef's table หลังจากที่ชนะ Celebrity Chef มา
นั่นแหละวันนี้ก็เลยปรับสูตรมาใหม่เพราะว่าจะให้มันชิลขึ้น
ให้มันง่ายๆ
เพราะว่าเขาบอกว่าของไบเฟยมันคอมเมนต์มันเยอะ
รัน
อันนี้คอมเมนต์ไม่เยอะแต่ข่าวเยอะแน่นอน
มึงเชื่อกูว่าถ้ามึง on ตั้งแต่เริ่มไปเกะโดยที่ไม่ตัดเลยอะคอมเมนต์แม่งรันกว่าทุกช่องรวมกันในโลกอีก
คันปากมากเลยจริง
มาทำ
ไม่มึงบอกวิธีทำก่อนอย่างแรกคือต้องเตรียมอะไรบ้าง
มันน่าจะเหมือนกับทำลาบทอดอะไรเงี้ยที่เอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วใส่แป้ง
ส่วนประกอบหลักคือหมูหยอง
ใช่หมูหยองก็ต้องใส่กับพริกเผาถูกไหมแล้วก็ต้องทำให้มันเชื่อมกันอาจจะต้องใส่ไข่ใส่แป้งอะไรเงี้ย
อันนี้พริกเผา
ค่ะ
อันนี้ไข่ไอ้เป๊กไข่เนี่ยตีไข่กับพริกเผากันไง
ให้พี่ช่วยเตาะไข่ไหม
นี่
โอ้โหไอ้เหี้ยคือถ้าพูดถึงการทำงานใน
เขาเห็นพวกกูทำแบบยุ่งๆกันแล้วคุยกันสนิทสนมแม่งเอาสคริปต์เลยไอ้สัตว์
ผมต้องถามอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับการเจอกันครบล่าสุดนี่เมื่อไหร่นะครับ
มันไม่ได้เจอกัน
ผมเจอกันไอ้ driver
ก็มึงทำกูตกขบวนไปดิ driver เนี่ยเฮ้ยแต่อันนี้ดูน่ากิน
มึงบอกด้วยนะว่าทำอะไรยังไงบ้างอ่ะ
นี่ตอนนี้ใส่แค่พริกเผากับไข่เฉย
พริกเผาไข่หมูหยองใส่รวมกัน
แต่ว่าคือจำนวนของแบบ
สัดส่วน
สัดส่วนอ่ะมันต้องยังไงอ่ะ
1 1 1 1 1 1 1 1
เยี่ยม
แล้วเดี๋ยวถ้ามันได้หรือไงเดี๋ยวเรามาแต่งเอาทีหลัง
เดี๋ยว
ถ้าลองทอด
ไอสัตว์ที่มึงได้เซเลบริตี้เชฟ
มึงได้รางวัลยังไง
มึงได้มายังไง
กูว่าเวลาคนที่ทำอาหารทุกคนอ่ะไม่เคยมานั่งจำอ๋ออันนี้3ส่วนต่อ1ส่วน2ส่วนมาใส่1ไว้ก่อนอันแรกเจ๊งเดี๋ยวเติม
ไอพิษมึงไม่น่าเชื่อได้นะตอนกูไปบ้านมันตอนเด็กอ่ะมันไม่เคยทำให้กูเลยสักนิดเว้ยแต่มันเอาของที่แช่เย็นของพ่อมันอ่ะก็เอามาเวฟทุกครั้งมันไม่เคยโชว์ skill การทำอาหารให้กูเห็นเลยอ่ะ
ก็กูอยู่กับมันอ่ะไม่เคยทำอาหารเลยแล้วมันไปประกวด MasterChef แล้วได้แชมป์กูยังงงเลยไอ้เหี้ยมึงได้ได้ไงวะ
เหี้ยตัวซุ่มอ่ะเสือซุ่ม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วการทำอาหารก็เหมือนกับ มิตรภาพของเขาทั้ง 4 คนนะครับ การทำ P Ranger ด้วยกันในยุคบุกเบิกรายการออนไลน์
เฮ้ยดี
ปลดล็อกรายการทีวีแบบเดิม มีคำหยาบ มีความเรียนในรายการ ลองถามก็ดูครับ
คือการพูดคำหยาบจริงๆแล้วมันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะพูด
ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะตอนที่ YouTube มาใหม่ๆอ่ะมันไม่ค่อยมีคนพูดคำหยาบกล้าลงไปในโซเชียลเพราะว่ามันแบบมีความเป็นดาราเป็นศิลปินก็ห่วงภาพตัวเอง แต่เราก็เป็นยุคที่แบบไม่สนไงเราก็ใส่
เอาเป็น real เอาเป็น real แบบรู้สึกว่า
ไม่แต่มึงก็นำนะหมายถึงไอโอ๊ตมันนำมันก็กล้าปลดล็อกในการพูดอะตอนนั้นอะ
ก็เอางี้พี่ป๊อปมาขึ้นรถทีเดียวอ่ะจากที่เป็นนักร้องหวานๆอ่ะ
กลายเป็นตลกเลยทีเดียว
พามแล้ว Jailbreak มันมาไง
Jailbreak เนี่ยมันก็มาเริ่มตรงที่ว่าไอ้เป๊กเนี่ยมันเป็นคนทำให้พวกผมมารู้จักกัน
เราก็รู้สึกว่าอยากตอบแทนอยากตอบแทน
มันก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะทำรายการใหม่ขึ้นมา ก็ควรจะมีเป๊กด้วยเพราะว่าเรามัน4คนมัน
เหมือนตอนนั้นตกขบวนตกรถไปแหละตกรถ
มันสนิทกันอยู่แล้ว
Driver ไปแล้วรู้สึกว่าคนคิดถึงแล้วก็เลยสร้างเป็น P Ranger ดีกว่า ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันทำแล้วมันปังไปมันก็ไหลเพราะมันมีทั้ง The Driver ด้วยแล้ว Jailbreak ด้วย ก็ตอนนั้นก็รถเหมือนกันนะแต่เป็นรถที่ใหญ่ขึ้น
รถใหญ่เลยรถบ้าน
ตอนนั้นที่ไปกูยังจำได้พอยังแซวกูแต่งตัวแรงอยู่
เอาจริงสำหรับพี่ป๊อปอะพลอยว่าพี่ป๊อปเป็นคนแบบ extra extra large ที่แต่งตัวดี
กล้าใส่อ่ะ
ไอ้ที่เรียกว่ากล้าใส่นี่ชมหรือด่ากูวะ
ชมแต่บางคนเขาไม่กล้าไง
พี่เป็นไอดอลไงสำหรับหลาย ๆ คนที่แบบว่าเขาอยากแต่งตัวอย่างไง
โดยที่พี่แต่งเองไม่ได้มี styling เลยหรือมี styling มาช่วย
มึงคิดว่าอย่างกูมีสไตลิสต์ไหมเนี่ย
ในระหว่างที่เราคุยกันนะไอ้พวกพ่อครัวกูก็ทำไม่หยุดเลย
ทำอะไรไปบ้างเนี่ย
ชุบแป้งก่อน
ก็คือใส่หมูหยองเสร็จปุ๊บแล้วก็คือคน
ใส่พริกเผากับไข่แล้วคนรวมกัน
ยัดชีส ยัดชีสไว้ตรงกลาง test ก่อนนะว่ามันได้หรือเปล่า
พิทเคยไปเรียนป่ะ
ไม่เคยเรียนพี่กอร์ดอนแรมซี่สอน
กอร์ดอนแรมซี่ใน YouTube
ใช่
อุ้ยใหญ่ไปเป้าพิษ
พลอยกะไม่ถูกเหมือนกัน
อ้าวไอ้สัตว์
กูนึกว่าพลอยเฮ้ยกูทำมาเยอะแล้วแม่งตะโกนไล่เฮียเล่นท้องด้วยการเดบิวต์เป็นศิลปินยุคนั้นเป็นยังไงบ้างโอ้โห
นี่ต้องถามเขาต้องถามเขาก่อน
ไอสัตว์
คนแรก
กูบอกให้เลยนะแต่ละคนเส้นทางแม่งโหดมาก
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ของพลอยช่วงนั้นพลอยประมาณ 13 14พลอยเพิ่งได้เริ่มถ่ายโฆษณา แล้วเหมือนแอนนี่คนในวงอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็ไปเป็นแดนเซอร์ให้พี่โจโจอี้บอยอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็อยู่ดีๆทางค่ายเขาก็บอกว่าเขาจะทำค่ายเล็กๆ เป็นค่ายเด็ก
โดโจ
ค่ายเนี้ยก็จะชื่อโดโจ วงพลอยจริงๆ ตอนแรกหา 5 คนไปกิฟแล้วก็เป็นแอนนี่แล้วเขาหาอีก 3 คนนานมากแล้วเขาหาไม่ได้แอนนี่เขาก็เลยแบบว่าเห็นพลอยถ่ายโฆษณาเลยลองชวนๆไปที่เบเกอรี่สิ่งแรกที่พลอยตกใจมากคืออะไรวะคือเดินขึ้นไปอ่ะคือสิ่งที่ภาพที่เห็นคือพี่โปโยคีพี่ป๊อตพี่โจโจอี้บอยคือนั่งร้องเพลงเล่นกีตาร์อยู่เขียนเพลงอยู่พลอยแบบ
legend
แล้วเสร็จแล้วพลอยก็เดินเข้าไปแบบ cast วันที่พลอย cast มีพี่ซุกี้พี่สมเกียรติมีพี่บอยนั่งอยู่ตรง
แกนนำทั้งนั้นหัวเรือทั้งนั้น
คือเขาให้ร้องเพลงอะไรก็ร้องไปร้อง
ไม่แล้วตอนนั้นเรารู้แล้วว่าเราร้องเพลงได้หรือเราก็ร้อง
เราก็ร้องไปอ่ะ
เพลงที่เขาให้ร้องคืออะไร
อยากรู้ว่ามึงร้องเพลงอะไรวะตอนนั้นอยากรู้ว่า
จำไม่ได้ว่าพลอย cast เพลงอะไรอ่ะอาจจะเป็นเพลงนี้อ่ะเพลงดอกไม้อ่ะที่
ดอกไม้ไปดูใจกัน
ไม่ใช่ดอกไม้ไม่ว่ากินห้องอยู่แค่ไหน
โอ้ยเฮียแล้วดอกไม้ประตูใจกันเฮีย
อันนี้แหละอันนี้เพราะว่า
POP
ว่าน่าจะเป็นเพลงนี้
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นสัตว์ดิแล้วจำได้เลยใส่เสื้อแบบ Y2K สุดๆใส่เสื้อสีดำแล้วก็ข้างหลังอ่ะมันจะมีปีกแบบเล็กๆอยู่ข้างหลังเป็นสีทองใส่ฟันเหล็กผมสั้น
เย็ดดอใส่ฟันเหล็ก
จำได้เดินเข้าไปเขาให้ cast แป๊บเดียวแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์มาถ่าย cast
หนังสือ cast
หนังสือ cast
เลยอันดับหนึ่งพวกมึงถ้า Y2K มึงต้องไปหาหนังสือ cast ให้ได้
ยุคเริ่มต้นของ magazine ที่แบบเริ่มแบบนะ
เสร็จปุ๊บพอถ่าย cast เสร็จปุ๊บอีกไม่นานอ่ะเขาให้รวมกลุ่มกับวงนี้ชื่อ Project H เขาบอกว่าตอนแรกจะหา5ออกเจอกูเข้าไป3เลยจบ
แล้วคุณเป๊กอะคุณเป๊กแล้วคุณเป๊กอะแล้วคุณเป๊กอะ
ไอ้เหี้ยลากไซในตำนานไง
ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นศิลปินอะมันต้องย้อนไปเป็นดีเจก่อน
ต้องย้อนตั้งแต่ม.6
หนุ่มป๊อปดาววองตอนนั้นก่อน
หนุ่มป๊อปดาววอง
ไอ้เหี้ยที่
โคตร Y2K เหี้ย
ไม่ใช่คือมันเป็นเพื่อนพี่ชายกูใช่ไหมเป็นเพื่อนพี่ฤทธิ์ใช่ไหมแล้วมันต้องมาเรียนพิเศษไปเรียนภาษาอังกฤษกับพี่ฤทธิ์ทุกวันศุกร์วีคนี้ไม่ว่างอ่ะเป๊กไปซ้อมเต้นที่ตึกซีเมกอ่ะ แต่เป็นบอยแบนด์อยู่
คือตอนนั้นพอเข้าไปบอยแบนด์คือเราไปฝึกที่ G Junior ก่อน G Junior
โจ G Junior ว่ะ
โอ้ G Junior เป๊กเป๊กผลิต
เป๊กผลิตด้วยตอนแรกจะไปกันอีกสายกันแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือพอรวมตัว G Junior คือมีก๊อฟไม้มีชินวุฒิเขาก็เลยให้แบบเราส่งค่ายต่างๆแล้วเขาก็ไปฝากว่าเฮ้ยตรงเนี้ยใครสนใจศิลปินกลุ่มนี้บ้าง
อ๋อเป็นแบบเป็น
มาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
กี่ปี
ของผมน่าจะโอ้โห 4-5 ปีนะ
งานแรกที่มึงทำในวงการจริงๆเลยคือพิธีกรถูกป่ะ
ไม่ใช่นักร้องนี่แหละก็ถูกเข้ามาเป็น G Junior ก่อนไงแล้วสุดท้ายเขาก็เลยโปรยไปว่าลองไป cast พิธีกรก่อนก็เลยได้ความสามารถเป็นพิธีกรก่อนแล้วก็เป็นดีเจแล้วตอนนั้นลางานเพลงค่อยมาทีหลัง
มึงยาวนานกันนะเฮียกว่าจะ
รุ่นใหญ่ปะ
ไม่แต่สรุปคือไปทำเพลงกับเพื่อนแล้วก็ส่งไปเขาให้ประมาณ 3-4 เดือนกว่าจะเขาส่งกลับมาว่าเป๊กเขาเลือกเป๊กนะแล้วสุดท้ายเราก็เลยได้ร้องเพลงนั้นอยู่ในโปรเจกต์ One Man Story แล้วเพลงง่ายๆตอนนั้นอ่ะแล้วตอนนั้นเป็นดีเจด้วยเพลงก็เลยดังอันดับหนึ่งประเทศเพราะว่าเราก็เป็นดีเจเองเปิดเอง
แล้วก็เปิด
มึงจะบอกเพลงมึงดังเพราะว่ามึงเปิดเอง
โอ้ยทุกชั่วโมงก็ยัดเพลง
ไม่ไอ้เหี้ยแต่ตอนนั้นดังจริง
พูดเล่นพูดเล่นดังจริงเพราะว่าคลื่นหลายๆคลื่นเขาเปิดแล้วมัน spin มันได้
อันดับหนึ่งว่ะ
อันดับหนึ่งเลยพี่ทั่วประเทศ3 อาทิตย์
เย็ดเค
เย็ดดอว่าไม่ต้องคุยเรื่องไอพีทแล้วนะไอพีทเดี๋ยวไปดูรายการอื่นเราแล้วกัน
แต่พิซซี่ควินมันต้องรู้
แต่ขอพีทไม่ว่าเขามีไรนี่แล้วคุณก็ไป screen test เหมือนกัน
ไปแดกเหล้าตามร้านนี่แหละแล้วมีคนมาจิ้ม
เหรอ
ยังมีคนมาจิ้ม ไอ้เหี้ยคำนี้ไม่ค่อยดี
สมัยก่อนมันจะมีร้านอยู่ร้านเดียวเป็นมีกูปั้นจันไอ้เปยนั่งแดกกันอยู่สมัยก่อนไง
ไอเปอร์ Perspective นะเชี่ย
นั่นแหละมันก็เลยเลือกไปแล้วก็ไปลอง screen test ไอเราก็คิดว่าจะได้เล่นดนตรีไงจับกูเต้นทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ไม่แต่มึงก็เต้นได้นะ
มันก็ต้อง train ไง
กี่ปี
2 ปี
ไม่เพราะอันนี้มันอยู่ในยุคที่คนที่จะเป็นศิลปินดาราต้องมีแมวมองดูมันจะไม่เหมือนยุคนี้ที่ทุกคนมีพื้นที่ตัวเองในการที่แบบ present ตัวเอง
คือแบบเหมือนสมัยก่อนอ่ะมันการที่แบบว่าจะเจอคนใดคนหนึ่งอ่ะมันยากเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ที่แบบ you มี showcase ของตัวเองแต่มันก็มีข้อเสียของยุคนี้ตรงที่ว่าทุกคนเก่งไปหมดเลยอะซึ่งสมัยนั้นมันก็แบบ character มัน shine จากที่แบบเราดูจาก เราไปเจอคน
แต่สมัยก่อนต้องยอมพวกแบบโมเดลลิ่งไงเขาจะเห็นว่าอ๋อคนนี้ scout คนนี้แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้พาไปได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยคุณพิษมึงทำเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วดิครับเพราะว่าระหว่างที่พวกคุณคุยกันไปนี่ผมนั่งทำชิวๆมากๆเลยเป็นไง
เคลียร์ของ
แต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวชิมพร้อมกันเลย
นั่งกินแล้วเดี๋ยว talk ต่อ
ได้ไปฉี่ด้วยไปฉี่ด้วยไปฉี่
ทั้งหมดที่พวกคุณคุยกันมาเนี่ยจริงๆคุณอยู่หลากหลายแนวเพลงเลยนะแต่เราก็มารวมตัวกันได้เปิดโลกความชิลให้คูลกับ ChangColdBrewCoolClub กันได้ทุกคนนะครับ ของจริงสุดๆ
โอเคอาหารเสร็จแล้วเราต้องทำงานกันต่อ
กินได้เลยไหม
พี่พีทเนี่ยคือต้องแจกถุงให้กับทุกคนก่อน
อ๋อเหมือน chef's table เขาอะนะอ๋อโอเค กิมมิกเป็นกิมมิก
เดี๋ยวถุงอะไร
ถุงที่ไว้เขย่าผมเหมือนเฟรนช์ฟราย shake สมัยก่อน
ฝากพี่ป๊อปหน่อยฝากพี่ป๊อปหน่อยฝากพี่ป๊อปหน่อย
แล้วไงต่อ
ก็เหมือนที่มึงทำ chef's table มึงอะ
ไอสัตว์เมนูมึงจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นน่ะเราเอาผงอะมาใส่ไว้อยู่แล้วแล้วให้คนเอาก้อนนี้ไป shake
ดัดแปลงไงดัดแปลงไง
ผงมีอะไรผงอะไรบ้างครับ
มีผงปาปริก้าบาร์บีคิวมีสาหร่ายค่ะ
ปาปริก้าปาปริก้า
อันไหนคือปาปริก้า
ไม่มีผงกะหรี่เหรอครับ เล่นวืดอีกแล้วไอ้สัส
มีผงกะหรี่ด้วยเหรอ
แต่แพงนะ
ไม่ทันไม่มี
ผงกะหรี่นี่จริงๆผงเท่าไหร่นะ
ผง20
กะหรี่อ่ะ
2,500
ใช้อันนี้ตักไหม
ไม่เป็นไรกูใส่ท่วมเลย อย่างนี้เหรอแล้วเขย่า
อ่ะปกติเช็คยังไงเช็คไง
พอขอเช็คแบบ Y2K ได้ป่ะยังไงอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
มองเลยยะ
อูมองเลยยะ กูให้ดูของกู
เค็มแน่มึง
โอ้โห
อ้าว อันนี้ใส่ชีสป่ะ ต้องกินนี้แหละ
อร่อยสาหร่ายอร่อย
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยนะจริงๆเอาไปทำกินในแคมป์ได้เลยเนี่ยเมนูมันง่ายนะ
หมูหยองกับพริกเผาก็เข้ากันนะไม่น่าเชื่อ
อาจารย์หมูยองกับพริกเผาเข้ากันเลย
มันอร่อยอย่างนี้ เอ้ยจนแก้วกันหน่อยไหม
เอาชิว
พวกคุณยังไม่รู้ใช่ไหมว่าที่คุณถือกันอยู่ในถุงเนี่ยมันมีภารกิจถุงเสี่ยงโชค
มันจะมีคำสั่งอยู่ใต้ถุง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
โอเค
โอ้โห
โอเค
ในถุงมีอะไรในถุงมีอะไร
ไอสัตว์กูแม่งมือดีเฮียกูได้ถุงป้องกันความลับ
เป็นการป้องกันนะจะช่วยตัวเองหรือว่าช่วยเพื่อนก็ได้
ของพลอย
ของพลอยเหรอถุงนี้คนทางซ้ายชิวหมดแก้ว
อ้าวเพิ่งเติมมาด้วย
สัตว์ถุงพี่ถุงนี้โชคดีไม่มีอะไรอ้าวรอดดิรอดดิ
ถุงนี้ห้ามพูดตลอดเกมเยี่ยมเลยเพราะกูก็ไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยถุงกูลำบากมาก ถุงนี้ต้องแฉความลับเพื่อน
แม่โชคดีได้กูได้ถุงป้องกันไปดีเลยแม่โชคดีได้กูได้ถุงป้องกันไปดีเลย
อะไรอ่ะแล้วเกมนี้จบเลยเหรอไม่ทำอะไรเลยเหรอ
เอามึงแฉมาดิ
ต้องแฉ
จริงๆเป๊กเปรมเนี่ยมีเรื่องให้กูแฉเยอะ
อุ้ย เอาลองหน่อยเดี๋ยวถ้ามันเกินเบอร์ไปเดี๋ยวกูใช้ถุงปกป้องมึงเอง
จริงหรือไม่
เอาแล้ว
ตอนที่คุณเริ่มจีบนิวเนี่ยคุณ มีผู้หญิงให้ผมเห็นเนี่ยเกิน 4-5 คน
ไอ้เป๊กไอ้เป๊กมึงรีบถือถุงเลยสัตว์
ไม่จริง
อ๋อเหรอไม่จริงไม่จริงโทษทีโทษทีโทษที
ไม่จริง
เอาใหม่พูดใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมียกูดูอยู่ไหม
ไม่แต่ว่าครั้งนั้นมาจนถึงปัจจุบันในใจกูคิดว่า
ดีๆนะ
ไอเนี่ยหยุดไม่ได้หรอก
นี่
เพราะว่าก่อนที่มันจะเบรกอะไอสัตว์สลาลมสลาลม สลาลม ไอ้เหี้ยแต่พอมันคบกันนิวแม่งไม่มีให้เห็นเลย
ไม่เพราะว่าพอคบกับพี่นิวแล้วอะตอนหลังก็มาอยู่กับพวกกูไงมึงไม่ได้เจอหลังจากนั้นมึงถามพวกกูดีกว่า
คนอื่นเขาจะเข้าใจกูผิดหมดแล้ว
ไม่มีเมื่อกี้หยอกเล่นกัน
แต่โอเคแต่เข้าใจว่าก่อนนั้นอ่ะที่เราก็จะไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนจริงๆแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจอพี่ป๊อปเจอพอดีแต่วันนั้นน่ะอยู่ดีมันก็ใช่ขึ้นมาโดยไม่รู้สึกตัวจริงๆว่าเฮ้ยเขาคือคนดีนะคนดีคนนี้จะดูแลเราดีแล้วก็ต้องดูแลลูกเราได้ ก็เลยมองเป็นแม่ของลูกไปเลย
จริงจัง
ขอพี่โอ๊ตคนซ้ายชิลหมดแก้วค่ะแล้วขอแบบสดชื่นสดชื่นหน่อย
เฮ้ยกูเป็นเพื่อนได้เว้ย
เฮ้ยเราก็เพื่อน เพื่อนไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วไปชิล โอ้โห มึงเติมมาด้วย
มันสดชื่นแต่ว่ามันขึ้นหมองเพราะว่ามันเย็น
คือมันเปิดโลกความชิลให้คูกับช้างโคบูคูขับว่ะ
สุดๆ
เอาจริง
สุด
มันเย็นเพราะว่าแก้วมันเก็บความเย็นดี
แน่นอน
เลยกินแล้วมันสดชื่น
สิ่งที่กูชอบแม่งปิดฝาเว้ย นี่ไอ้นี่เลยเวลาเมา อย่างนี้เลยปัดไปเรื่อยเลย
หลังๆมันไม่ได้เอามือปัดอย่างนั้นเวลาแบบเฮ้ยแม็กหยิบแก้วหน่อยแจงหยิบอย่างนี้มา
สัตว์แก๊งนี้เขาซีเขาสนิทจริงจริงหรือไม่ที่ปาร์ตี้บ้านคุณโอ๊ตนี่คือถ้ามีคลิปหลุดหรือว่าเสียงหลุดออกมาคือไหม้กันทั้งแผง
โหคุณพิษนี่น่ากลัว
ซึ่งถ้ามีคลิปหลุดออกมามีเสียงมึงด้วยนะรู้ยัง เพราะมึงก็อยู่ในบ้าน
พูดถึงวีรกรรมที่พูดได้พูดถึงวีรกรรมที่พูดได้
เฮ้ยจริงเหรอไอพิษมึงรู้ตัวไหมว่ามึงโดนแบ็คลิสต์จาก
พี่นิว
จากเจ๊แล้วเหรอ
คืออย่างนี้ต้องเล่าอย่างนี้พี่เราเนี่ยเป็นคนที่ติดลมง่าย
ไม่ใช่ต้องเรียกว่าสุดสายแล้วกัน
ไม่รู้ว่าจะงานกี่โมงแต่พี่นิวอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจัดระเบียบพี่เป๊กว่าเฮ้ยเชี่ยพรุ่งนี้ต้องขึ้นเครื่อง8 โมงเช้าสักตี 2ต้องกลับบ้านแล้วนะจะได้นอนตี 3ตื่นมาทำงานได้นี่เขาก็ติดลมพอติดลมเสร็จพี่นิวโทรมา ไอพีทรับให้หน่อย ฮัลโหล เป๊กอ่ะเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละพี่นิวบอกมันกลับบ้านเลยแล้วนะพรุ่งนี้มันเช้าเนี่ยแล้วคนรถก็รอบอกเดี๋ยวบอกให้นะพี่นิวกูโดนอย่างนี้ตลอดนี่หน้าแหละกูขึ้นแบ็คลิสต์
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็คือแบบไว้ใจพีทนิวก็น่าจะแบบไว้ใจพีทด้วยแต่ทุกครั้งอ่ะพีทดูแลเป๊กด้วยนะสุดท้ายไอพีทไม่ปล่อยกูนอนใต้โต๊ะ
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ปล่อยมึงนอนใต้โต๊ะมึงไปนอนเองไอ้สัตว์ เนี่ยนั่งกันอยู่4คน
นั่งคุยกัน
นั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยเหมือนกูหันไปอะไรไปคุยอะไรกับพี่ไม่รู้ประมาณ10 วิเท่านั้นอะแล้วหันกลับมาทีเฮียเป๊กนั่ง
คอเป็นเงี้ยใช่
คือมึงคิดว่าคนคนนึงมันจะหลับง่ายขนาดไหนวะมึงลองคิดสภาพนะ
เดี๋ยวมันมีอันนึงที่เด็ดเลย มันมีปีที่กูจัดแฟชั่นโชว์ที่หัวหินก็ free flow drink เนาะก็กินเข้าไปใครอยากกินเท่าไหร่ก็กินเข้าไปแต่รู้แค่ว่าด้วยลึกๆของมันอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนชอบตามมันแม่งหนีไปห้องน้ำ แล้ว จนทุกอย่างปิดโรงแรมปิดทุกคนอ่ะเดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเว้ย ซึ่งกูก็มานั่งคนเดียวเชี่ยพี่กูหายไม่ได้แล้วกูต้องตามกลับบ้าน
โอ้ยดูดีเป็นห่วง
ความฉลาดของมันคืออะไรรู้ป่ะ แม่งเข้าไปนั่งหลับในห้องน้ำหญิงแม่งเข้าไปนั่งหลับในห้องน้ำหญิง ไอ้สัตว์กูหาห้องน้ำชายเปิดประตูทุกคนไม่มีเฮียพี่เป๊กไม่อยู่
มึงขำอะไรกันพวกมึงขำอะไรกัน
แล้วกูแบบ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูต้องลองหาเดี๋ยวกูลองไปดูห้องน้ำหญิงก่อน
มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
เออ
กูเปิดประตูห้องแรกอ่ะปิดห้องที่สองแม่งล็อกเหมือนกันแต่มีขานั่งอย่างเงี้ย ดีนะถ้ามันฉลามนั่งขัดสมาธินะมึงนอนในห้องน้ำ
คือถ้ามึงนั่งดื่มนั่งชิลกันนะและถ้ามึงเจอเก้าอี้ที่นั่งสบายอ่ะมึงรอเลย
เรื่องเบาะสบายนี่ก็ตลกเหมือนกันใช่ไหมบอกถ้าเรานั่งเบาะสบายมันชิลใช่ไหม
เบาะสบายนี่ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
กลับบ้าน7 โมงเช้ามีกระเป๋าย่ามของมันอยู่ข้างหลัง
โอ้มึงมีเรื่องเยอะนะ
มันเอื้อมไปอยู่กระเป๋า แล้วมันหลับเลย แม่
แต่ชิ้นมึงอร่อยมากนะ
ไอ้สัตว์
ไม่มึง ไอ้มึงเรื่องนี้มันพีคจริงเพราะว่า
โอ้โห
ทำได้ไงอ่ะ
ไม่ position ที่มันนั่งอ่ะก็คือมันเอื้อมอย่างเงี้ยพอมันจับย่ามได้ปุ๊บคอมันอ่ะสึกหนุนไหล่
ชิ้นมึงเนี่ย
แล้วพอมันหนุนไหล่อ่ะเฮ้ยสบายนี่หลับหลับ
แม่งตื่นมาเมียโทรมาด่าเนี่ยเจอเป๊กอยู่บนรถ7:30เพิ่งกลับบ้านเหรอมันกลับตั้งนานแล้วแต่มันนอนอยู่นาน
กูเชื่อแล้วมึงแม่ง deep sleep จริงว่ะ
Deep sleep จริงคนนี้ deep sleep จริง
ใช่
เมื่อก่อนตอนที่เราวัยรุ่นเราก็จะชิลกันแบบนึงพอเราโตขึ้นในอายุที่จะ40กันแล้วเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปไหม
คือตอนนั้นอ่ะยังไปตามร้านแต่ตอนหลังก็ไปตามบ้าน
เออ
ไม่แต่เป็นช่วงตามวัยด้วยแหละคือพอ 4 ปีที่เปลี่ยนไปแต่ละปีแม่งเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ตามวัยตามวัย
จริง
พอโอ๊ตบ้านนั้นแล้วอ่ะเฮ้ยมันเป็นบ้านปาร์ตี้แต่สุดท้ายพอเริ่มเป็นโคตรคูลมันก็เริ่มเป็นบ้านที่เป็นออฟฟิศที่มันคุยกันเรื่องงานมากขึ้นสอนเรื่องงาน
เนี่ยจนเนี่ยกำลังจะย้ายบ้านอีกรอบแล้วอะ
เนี่ยมันก็เป็น
ก็
เร็วมากเลยเนาะ
อีก turning อ่ะอีก
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าอีกบ้านหนึ่งจะเป็น
turning point อ่ะ
feel ไหน
ที่บ้านนึงคือแก่สุดๆแน่นอนไม่ยังมีโอกาสเที่ยวกันอยู่ไหม
นะ
ไปพลอยเพิ่งไปญี่ปุ่นด้วยแล้วไปฮ่องกงด้วยไปเกาหลีมาด้วยไป
ล่าสุดที่เจอญี่ปุ่นไง
แค่ต้นปีเนี่ยเหรอ
มาหลายที่ ใช่ใช่ต้นปี
โห
พลอยไปเกาหลีปลายปีแล้วก็ต้นปีไปญี่ปุ่นแล้วก็เพิ่งไปฮ่องกง
ญี่ปุ่น
อ๋อมึงเป็นแอร์ปะเนี่ย
ใช่สมัครเป็นแอร์ คือตอนนี้เริ่มไปเอเชียใช่ป่ะเดี๋ยวอยากจะไปแบบยุโรปไปอะไรอย่างงี้ใช่ปีนี้
ปีนี้วางแผนไว้
ขึ้นขยายมากขึ้น
วางแผนใช่ใช่
ไอ้เป๊กอะมึงเที่ยวบ้างปะ
ก็เหมือนกันก็เนี่ยเหมือนกันญี่ปุ่นเกาหลีก็ไปถ่ายรายการมาพร้อมเพื่อนแล้วก็ญี่ปุ่นคือเมียอยากเล่นสโนว์บอร์ดคือ
โอ้
อ่า
ครั้งสุดท้ายก็แบบโอ้โหไปเล่นสโนว์บอร์ดก็แบบชิลเลย10
ยอยากไปมากเลย
วันแล้วก็วางแผนแล้วก็คือถ้าไปชิลทริปนั้นก็คือไปดำน้ำด้วยเหมือนกันคือชอบ adventure ก็คือชิล
แล้วมึงยังดำน้ำอยู่ปะ
ดำอยู่
ปีหนึ่งประมาณกี่ไดรฟ์
พยายามจะให้สักสามทริป
ว้าว
ปีหนึ่ง
สมัยก่อนตอนปีแรกอะดำทุกเดือนเดี๋ยวนี้ก็สักปีละ2-3 ครั้ง
เรายังเที่ยวกันอยู่แม้เราไม่เจอกันแต่รู้สึกว่าเฮ้ย
แล้วเราไปเชียงใหม่เราก็ได้ตั้งแคมป์กันด้วย
นี่ไง
เราก็ได้ตั้งแคมป์กันเสมอ
นี่ไงเดี๋ยวพวกกูจะไปซื้อที่อยู่ด้วยกันแล้วเชียงใหม่
ใช่เราอยู่ด้วยกันแล้ว
มึงคิดดูอ่ะ
เชี่ยมึงซื้อซีดินด้วยเหรอ
ที่เขียบุรี
โอ้โห
ไปซื้อที่มันคือแก่ตัวไปก็คิดว่าอยากแบบทำ
โอ้โห
งั้นพลอยขอไปอยู่ด้วยแล้วกันเนาะหมายถึงว่า
บ้าน ทำ บ้านอยู่ด้วยกัน
คือสุดท้ายเราอ่ะพอไปอยู่เชียงใหม่นานๆมีเมียเป็นคนเชียงใหม่ด้วยแล้วเราพอไปอยู่เชียงใหม่ด้วยกันมันเป็นเมืองที่มันมีความสุขมากนะคนน่ารักเมืองแบบสวย landscape ดีอะไรเงี้ยแล้วลมหนาวมาพอดีโอ้โหวันนี้คือแบบเชียงใหม่คือชิลมาก
ไม่แต่ว่าแก่ตัวหาเพื่อนที่มันสนิทอยู่ด้วยกันนะแล้วก็ไปแบบทำบ้านอยู่แบบ ใกล้ๆกันอะสนุก
ครัวเหนื่อย
นี่คือพวกคุณมีบ้านกันแล้ว
อะไรฮะ เฮ้ย
เข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยว
อยู่ที่เชียงใหม่
โอ๊ตมีบ้านโอ๊ตมีรถ
แล้วพอเราไปตั้งแคมป์กันแถวบ้านคุณเนี่ยมันก็ยิ่งชิลกันขึ้นไปใหญ่
มันก็จริงครับพี่ป๊อป
ครับ
แล้วพอชิลกันแบบนั้นมีแก้วนี้ก็คือชิลยิ่งขึ้นชิลได้ยาวๆอ้าวชิ
อ้าวชิล
ชิลก็ชิลเจอกันเชียงใหม่
ล
ไอสัตว์หยิบแก้วกันไม่ทันเลย <laughs> ย้ำกันอีกทีนะใครที่อยากได้แก้วเท่ๆนะครับเอาไว้พกไปแคมปิ้งชิลๆได้ยาวๆกับช้าง Cold Brew Cool Club X STANLEY นะครับผมสุดคูลสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับบนเพจช้าง Cold Brew Cool Club ได้เลย
เข้าไปอ่านกติกานะครับแล้วก็เล่นกิจกรรมในเพจนี้เท่านั้นกดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่น
ครับ ฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับที่มาเปิดโลกความชิลให้คูลกับช้าง Cold Brew Cool Club EP หน้าจะเป็นใครครับคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะเก็บคอมเมนต์แล้วก็เอ้ยใครที่น่าสนใจเราจะชวนมา
นี่ไงเตรียม
นะครับ
แบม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 
หยิบแก้ว เอ้ยแบมแบมดิ
แบบ
เมื่อวานเห็นแบมแบมเล่นคอนเสิร์ตอยู่
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเล่นคอนเสิร์ตแล้วจะชวนเข้ามาได้
ใช่ป่ะแบมจริงๆอ่ะ
แจ็คสันไหมแจ็คสัน
แจ็คสันหวังเหรอ
โห
แจ็คสิ้นหวังจะไหนวะแจ็คสัน
ไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้ตัวนี้ไปแล้ว
ไม่เอานะกลับบ้านนะ
อย่าหลับในกองไอ้สัตว์
อย่าหลับในกองนะไอ้
ไม่เอานะเอาชิลเอาชิล
ชนดิเขาบอกชิ ลชิล ชิลรออะไรล่ะครับ
โอเค เจอ EP หน้าครับบ๊ายบาย
ไป ให้จบที่รุ่นเราไปพวกเรา
อะไรนะ
พี่เป๊กมึงนอนเถอะเอาจริงปะไปนอน
ให้มันจบที่รุ่นเรา